ค่ะสำหรับอาจารย์โจ้นะคะก็ได้ทราบแล้วว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้อยู่ในภาคของการศึกษาตลอดชีวิตอยากให้อาจารย์อธิบายหน่อยค่ะว่าบทบาทของการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตเนาะ
ภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ ภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเป็นภาควิชาเล็กๆไม่ใช่ภาควิชาใหญ่ในคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ ที่บอกว่าเล็กเนี่ยเพราะว่าเรามีอาจารย์ประจำอยู่ในภาควิชาเนี่ยไม่กี่คน เดิมมี8คนนะคะในปีการศึกษาต่อไปเนี่ยก็จะเหลือแค่6คน นะคะครูประมาณนี้ทีนี้ สำหรับภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรอยู่3หลักสูตรก็คือระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกแต่ปัจจุบันนี้หลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอกเราได้ปิดรับสมัครนักศึกษาไปแล้วเนื่องจากปัญหาจำนวนนักศึกษาน้อยลงนะคะก็เลยแล้วก็คณาจารย์เองก็เกษียณไปอีก2คนนะคะก็ทำให้เราปิดรับนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกปิดหลักสูตรเลยแต่อย่างไรก็ตามจำนวนนักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบก็ยังอยู่นะคะก็ยังมีนักศึกษาหลงเหลืออยู่ซึ่งอันนี้เราก็ต้องทำให้นักศึกษาเรียนจบไปให้หมดนะคะทีนี้ในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการศึกษานอกระบบการศึกษา ตามอัธยาศัยเราจะไม่เน้นสอนเนื้อหารายวิชาเกี่ยวกับการศึกษาในระบบโรงเรียนนะคะแล้วก็เน้นเป็นเรื่องของการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ของกลุ่มประชาชนที่เป็นผู้ใหญ่ ทั่วๆไปนะคะก็จะมีหลากหลายกลุ่มแต่ถ้าถามว่า
ค่ะ
กลุ่มเราจัดการเรียนรู้กับใครแน่นอนเราก็จัดการเรียนรู้ตอนนี้ก็คือกับนักศึกษาปริญญาตรีของสาขาวิชาการศึกษาตลอดชีวิตนี่แหละค่ะ
ค่ะแล้วอยากทราบว่าในภาคการศึกษาตลอดชีวิตนักเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยตอนนี้มีอยู่กี่คนเหรอคะ
ตอนนี้มีอยู่กี่คนที่บอกว่าเป็นภาคเล็กๆเนาะแต่ว่าจำนวนนักศึกษาปริญญาตรีก็
ใช่ค่ะ
ไม่น้อยนะคะยกตัวอย่างเช่นปีหนึ่งของเราปีนี้มีถึง70คนนะคะเข้ามา70คนแล้วก็ทั้งปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยก็รวมแล้วประมาณ150คนค่ะ
ค่ะ แล้วอาจารย์เนี่ยได้ มีโอกาสสอนในรายวิชาไหนบ้างคะทราบมาว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะสอนหลายวิชามากๆเลย
ใช่เพราะว่า โดยธรรมชาติของภาควิชาเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่ใช่นักศึกษาสำหรับเป็นครูนะคะแล้วก็เนื้อหารายวิชาของภาควิชาการศึกษาตลอดของสาขาวิชาการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเน้นที่นอกระบบนะคะก็จะ ไม่ค่อยเหมือนกับของสาขาอื่นนะคะทำให้ คณาจารย์ของภาควิชาเนี่ยก็จะต้องสอนนักศึกษาหลายวิชานะคะเพราะว่าห้องหนึ่งคือนักศึกษาชั้นปีหนึ่งหรือห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนไม่เหมือนกันนะคะเราไม่มีจำนวนนักศึกษาเยอะพอที่จะสอนวิชาเดียวหลายๆ section ได้ แต่ว่าเราต้องสอนหลายๆวิชา ในนักศึกษากลุ่มเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ทุกท่านก็จะมีรายวิชาหลายรายวิชาที่ต้องรับผิดชอบนะคะอย่างยกตัวอย่างครูเนี่ยครูก็จะสอนมาตั้งแต่ รายวิชาการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งเลยรายวิชาเทคนิคการสอนผู้ใหญ่ครูก็เคยสอนแต่ว่าช่วงหลังก็จะเป็นอาจารย์ท่านอื่นรับผิดชอบไปหรือจะเป็นรายวิชาการพัฒนาหลักสูตรรายวิชา การจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะหรือจะเป็นรายวิชา แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นครูก็สอนมาเยอะแล้วนะคะจนกระทั่งช่วงหลังๆเนี่ยครูก็มาสอนรายวิชาการศึกษาตลอดชีวิตเปรียบเทียบกระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์การจัดการเรียนรู้ในผู้สูงวัย เยอะค่ะอันนี้ก็เป็นรายวิชาต่างๆที่สอนค่ะ
ค่ะแล้วก็ ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ย ได้ทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยได้สอนในรายวิชากระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
โอเคกระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์
อาจารย์ กระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์อาจารย์มีวิธีจัดการความรู้ยังไงบ้างคะแบบจัดให้เพื่อใคร
จัดการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค
จัดเพื่อใครมีวิธีการอย่างไรกิจกรรมที่
จัดเพื่อใคร
จัด
ก็ต้องจัดให้นักศึกษา
ที่กิจ ค่ะกิจกรรมที่จัดมีอะไรบ้างแล้วก็วัดประเมินผลอย่างไรบ้างค่ะ
ที่เข้าเรียนเนาะ อ๋อโอเคได้ ก็คือจัดสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีนี่แหละสำหรับนักศึกษาสาขาเรานี่แหละนะคะ จัดอย่างไรเนาะส่วนใหญ่แล้วในเกือบทุกรายวิชานะคะโดยธรรมชาติของเนื้อหา รายวิชาของภาควิชาเราอะเนื่องจากเป็นภาควิชาการเรียนรู้ของผู้ใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เนื้อหารายวิชาส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ใช้วิธีบรรยายมากมายแต่ว่าในเรื่องของการบรรยายให้ความรู้หลักการเนี่ยก็ต้องมีนะคะแต่ ในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้โดยการปฏิบัติเช่นเราใช้ การทำโครงงาน Project Based Learning นะคะหรือการทำชิ้นงานแล้วออกแบบให้นักศึกษามีประสบการณ์จากการจัดการเรียนรู้จริงๆอย่างยกตัวอย่างเช่น กระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์เนี่ย ก็เคยที่จะให้จัดหลักสูตรจัดหมายถึงจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กับกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะคะหรือวิชาการเรียนรู้ของผู้สูงวัยอย่างเงี้ยเราก็หาโอกาสให้เด็กที่ให้นักศึกษาที่เรียนในรายวิชานั้นได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ลงมือจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้สูงวัยจริงๆนะคะอย่างเงี้ยโดยออกไปจัดนอกมหาวิทยาลัยในชุมชนหรือจัดในมหาวิทยาลัยวัยที่3ของเราก็คือกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่นักศึกษาเราจบแล้วจะไปทำงานด้วยเหล่านี้นะคะซึ่งสอดคล้องกับรายวิชาเราก็จะให้มีประสบการณ์จริงจากการจัดอย่างนี้
อ๋อขอบ
ก็จะเป็น เรียกว่าเป็น Project Based Learning
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
เมื่อกี้หนูถามถึงในเรื่องของการประเมินผลเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบนี้แน่นอนเวลาเราประเมินผล
ใช่ด้วยค่ะ
เราก็จะไม่ใช้วิธีการสอบปลายภาคแบบเป็นข้อสอบนะคะ อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด แล้วส่วนใหญ่ที่เราจะเน้นก็คือโดยประเมินโดยชิ้นงานประเมินตามสภาพจริง ประเมินจาก ความสามารถของนักศึกษาที่สามารถจัดโครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้จริงอย่างนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการประเมินผลของเรา
อ๋อขอบ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะขอขอบคุณอาจารย์จิตรามาคะผลภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตนะคะที่ได้ร่วมให้ข้อมูลกับนักศึกษาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ค่ะยินดีค่ะ